วิธีแก้ปัญหาหนอนยางปากฉีกนะ มันสามารถนี่นะครับหนอนยางสไปซ์นะครับเห็นไหมตัวนี้ปากมันฉีกนะ ปากฉีกนะครับ แต่ว่าหางยังไม่ฉีกนะ ปากฉีกแบบนี้นะครับ สามารถเกี่ยวกับหัวกับหางได้นะครับ เกี่ยวพลิกจากเกี่ยวด้านหลังก็มาเกี่ยวด้านท้องนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับอย่างปากมันฉีกตรงนี้นะเราก็กลับด้านได้นะครับ action ออกเหมือนเดิมนะครับ เจ้าหนอนยางสไปซ์นะครับเห็นไหมหางก็แทงเข้าเหมือนเดิมนี่เก็บคมเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ นี่กลับหัวนะครับพลิกเอาด้านหลังขึ้นนะครับ ด้านท้องขึ้นนะ action ออกเหมือนเดิมนะครับ วิธีแก้ปัญหาหนอนยางปากฉีกนะ มันสามารถเกี่ยวกับแบบหงายท้องได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ จะตีไปทางนี้นะเอ้า กัดใครไม่กัดนะครับอืมกัดใครไม่กัดนะครับ กัดเจ้าหนอนยางสไปซ์นะครับกัดอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ นี่กัดอยู่ตรงนี้นะครับ ตีไปรู้เรื่องเลยนะครับ นี่นะครับ ผลงานเจ้าหนอนยางสไปซ์นะครับ ตีผิวน้ำนะ ไซส์กำลังดีเลยนะครับ ไซส์สวยเลย ตัวไม่ใหญ่มากนะ กัดนะครับ เป็นติดนะ ตีผิวน้ำนะครับ ใช้กับรอกวูฟโวคาโน่นะครับ รอกสีแดงนี้นะครับไข่วูฟนะ ส่วนหนอนยางสไปซ์นะครับ ถูกมากแล้วครับ ได้ตั้งหลายตัวนะ ห่อหนึ่งนะครับ ห้าสิบกว่าบาทแถมดวงเบ็ดนะครับ ตีผิวน้ำก็ได้ ใต้น้ำก็ได้นะครับ มีสองไซส์สองขนาดนะครับ เลือกตามความชอบเลยนะครับ ผมชอบตีผิวน้ำนะ ตีเลียบฝั่งนะ ตีข้ามฝั่งก็ได้นะครับ แจ๋วเลยนะครับ เจ้าตัวนี้หนอนยางสไปซ์นะ action ดีนะครับ เรียกปลาได้ดีเลยนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม